สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
งามหน้า ลาวอัดยับ สื่อรัฐบาลไทย โง่ อวดฉลาด เสนอข่าวบิดเบือน เหยียดคนลาวไม่มีเงินซื้อตั๋วรถไฟ ดราม่าสื่อรัฐบาลลาวฉุน หลังนักข่าวไทยบางคน เสนอข่าวบิดเบือน เรื่องรถไฟสายลาวจีน แถมพูดเหยียด ดูถูกคนลาวไม่มีเงินซื้อตั๋วรถไฟเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สำหรับรถไฟลาวจีน แต่ไม่ทันไรก็เกิดดราม่าขึ้น เมื่อทางสื่อรัฐบาลลาวฉุนขาด หลังเห็นสื่อไทยบางสำนัก เสนอข่าวบิดเบือน และพูดจาเชิงดูถูกคนลาว เพจ เฟซบุ๊ก สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวเกือบ สิบสาม นาที ในหัวข้อสายตาอคติของนักข่าวไทยบางคนต่อรถไฟลาวจีน เนื้อหาว่าด้วยการวิพากษ์วิจารณ์สื่อไทยบางสำนักที่เสนอข่าวบิดเบือน คลิปมีเนื้อความคร่าวๆว่า โครงการทางรถไฟลาวจีนได้รับความสนใจจากสื่อในประเทศไทยมากมาย แต่มีบางสำนักที่ขาดจรรยาบรรณ ความรู้ความสามารถ และเป็นสื่อที่ปากไม่ดี เสนอข่าวรถไฟลาวจีนในด้านลบ และเป็นการบิดเบือนความจริง มีนักข่าวท่านหนึ่งของสถานีโทรทัศน์ ซึ่งเป็นของรัฐบาลไทย ได้เสนอข่าวว่าคนลาวไม่มีปัญญาได้ขี่ เพราะมีเงินเดือนน้อยแต่ราคาตั๋วแพง รถไฟขาดทุน เพราะมีผู้โดยสารน้อย และรัฐบาลลาวจะไม่สามารถใช้หนี้ที่กู้ยืมมาจากจีนได้ ในคลิปได้วิจารณ์ว่านี่ถือเป็นการนำเสนอข่าวที่แสดงให้เห็นถึงความโง่ อวดฉลาด เป็นการสร้างกระแสเพื่อให้คนมาชมรายการของตนเองด้วยวิธีสกปรก ซึ่งไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์ทางการเมืองเกี่ยวข้องหรือไม่ เพราะสถานีโทรทัศน์ที่นักข่าวไทยคนนี้ทำงานเป็นของรัฐแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด การนำเสนอข่าวเช่นนี้ เป็นการนำเสนอที่ผิดพลาด ขาดการวิเคราะห์ข้อมูล และขาดจรรยาบรรณของสื่อมวลชนอย่างหนัก โดยแย้งว่าทางรถไฟลาวจีน ถือเป็นโครงการยุทธศาสตร์ เพื่อเปลี่ยนจากประเทศจากที่ไม่มีทางออกทะเล ไปสู่การเป็นประเทศ เชื่อมโยงกับภูมิภาค และสอดรับกับข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นของจีนหากรัฐบาลลาวไม่คิดมาอย่างละเอียดรอบคอบ คงไม่กล้าตัดสินใจลงทุนร่วมกับรัฐบาลจีน สร้างทางรถไฟสายนี้ขึ้น การสร้างทางรถไฟลาวจีนไม่เพียงอำนวยความสะดวกต่อการเดินทางของประชาชน แต่ยังรวมถึงการขนส่งสินค้า การท่องเที่ยวและอื่นๆ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแบบยั่งยืน ไม่เฉพาะสำหรับลาวและจีนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประเทศรอบข้างที่จะได้ผลประโยชน์จากโครงการนี้ โดยเฉพาะประเทศไทย จากนั้นได้แนบคลิปสัมภาษณ์ของพันคำ วิภาวัน นายกรัฐมนตรีสปป.ลาว กับสถานีวิทยุสากลแห่งประเทศจีน ซี อาร์ ไอ ประจำลาวว่าช่วงที่ผ่านมามีสื่อมวลชนบางประเทศพยายามบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับทางรถไฟลาวจีน ซึ่งถือเป็นการไม่หวังดีต่อประชาชนลาวและรัฐบาลลาว ในคลิปได้ย้ำว่าการที่นักข่าวไทยคนนี้วิเคราะห์ว่าคนลาวจะไม่สามารถขึ้นรถไฟลาวจีนได้เพราะตั๋วแพงนั้นถือเป็นการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดที่สุดเพราะเป็นการนั่งมโนภาพของตนเองอยู่ในห้องทำงานคนเดียวโดยไม่ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาดูโลกภายนอกจากรายงานของหัวหน้าสถานีรถไฟลาวจีนนครหลวงเวียงจันทร์พบว่าเพียงห้าวันหลังจากเปิดใช้ทางรถไฟมีผู้ซื้อตั๋วรถไฟแล้วถึง ห้าพันห้าร้อย กว่าคนและมีผู้โดยสารซื้อตั๋วอย่างหนาแน่นในทุกวัน การนำเสนอข่าวที่บิดเบือนทำให้ชาวลาวและชาวไทยจำนวนหนึ่งมองว่านักข่าวคนนี้ไร้จรรยาบรรณมีความคิดคับแคบและเป็นการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในของประเทศอื่นซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการนำเสนอข่าวเช่นนี้ในสื่อไทยบางสำนักเมื่อถูกชาวลาวทักท้วงก็พากันเข้าไปขอโทษสถานทูตลาวประจำประเทศไทยหรือขอโทษผ่านรายการของตนเองแม้จะมีการขอโทษมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สื่อไทยบางสำนักยังคงเสนอข่าวเกี่ยวกับประเทศลาวในลักษณะเดิมคือวิพากษ์วิจารณ์และดูหมิ่นหรือบางทีปัญหานี้จะเป็นการเสี่ยมสอนกันจากรุ่นต่อรุ่นของสื่อไทยบางสำนักซึ่งเรื่องนี้ชาวไทยจำนวนไม่น้อยต่างรู้ดีและพากันเสียใจต่อการกระทำอันอัปรีและจันไรของสื่อเพียงหยิบมือเดียวดังนั้นจากการนำเสนอข่าวทางรถไฟลาวจีนที่ผิดพลาดของนักข่าวคนหนึ่งซึ่งเป็นสถานีของรัฐในครั้งนี้ขอให้เป็นบทเรียนสำคัญที่สุดสำหรับสื่อมวลชนไทยที่ยังมีแนวคิดอคติมักวิพากษ์วิจารณ์หรือบิดเบือนข่าวของประเทศอื่นพร้อมปิดท้ายคลิปว่าการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับประเทศอื่นต้องเกิดขึ้นจากการใช้สมองส่วนที่ฉลาดที่สุดมีความละเอียดรอบคอบและมีจรรยาบรรณถ้าคิดว่าประเทศที่ตนเองอาศัยอยู่นั้นพัฒนาแล้วตนเองก็ต้องพัฒนาไปด้วยเพราะว่าการนำเสนอข่าวแบบยกตนข่มท่านใส่ร้ายป้ายสีประเทศอื่นเป็นแนวคิดของคนโง่ล้าหลังที่ไม่ได้เคยได้รับการพัฒนาและหากยังคงกระทำแบบนี้ต่อไปนับวันก็จะไร้ญาติขาดมิตรแม้ว่าในคลิปจะไม่ระบุชัดว่านักข่าวที่กล่าวถึงคือใครแต่มีการใช้ภาพจากรายการฟังชัดๆ ถนอมจัดให้ที่จัดโดยนายถนอม อ่อนเกตุพลทางสถานีโทรทัศน์ nbt เป็นภาพประกอบ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นายถนอมอ่อนเกตุพล ผู้ดำเนินรายการได้กล่าวขอโทษชาวลาว ถึงการนำเสนอข่าวที่ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อน กรณีเรื่องของรถไฟลาวจีน โดยกล่าวว่าไม่ว่าคนลาวจะออกมาให้ข้อมูล ท้วงติงหรือต่อว่า ตนก็ยินดีรับฟัง และขออภัยมาณที่นี้ด้วยพร้อมกับช่วยแก้ข่าวให้ว่าตั้งแต่รถไฟลาวจีนเปิดให้บริการทั้งคนจีน คนลาวต่างพากันจองคิวเข้าใช้บริการอย่างล้นหลาม เศรษฐกิจก็ค่อนข้างจะคึกคัก ต่างชาติเข้าไปลงทุนเยอะ ถือเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ วิถีชีวิตที่น่าสนใจและน่าไปท่องเที่ยวอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ